ตำรวจบางละมุงบุกจับก๊วนนักเสพและต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ำวานนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรีนำโดยพันตำรวจโทกรพงษ์สุขวิสิทธิ์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางละมุงนำกำลังออกกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่โดยจุดแรกบุกเข้าตรวจสอบเพิงพักริมถนนเลียบทางรถไฟซอยโรงโป๊ะหมู่ 1 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 คนเป็นชาย 3 คนหญิง 1 คนขณะล้อมวงมั่วสุมเสพยาบ้าและยาไอซ์ยึดอุปกรณ์การเสพได้จำนวนหนึ่งนะคะส่วนยาเสพติดได้เสพกันหมดก่อนที่ตำรวจจะไปถึงเพียงไม่กี่นาทีนอกจากนี้ค่ะตำรวจสามารถจับกุมชาวเมียนมาได้ 2 คนระหว่างที่เดินอยู่กลางซอยเปลี่ยวในพื้นที่บ้านโรงโป๊ะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีลักษณะท่าทางต้องสงสัยและมีพิรุธสอบถามทราบว่าทั้งคู่เป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาทำงานโดยผิดกฎหมายด้วยนะคะจึงควบคุมตัวทั้งหมดรวมกัน 5 คนโดยผู้ต้องหา 3 คนแรกโดนแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดส่วนชาวเมียนมาทั้ง2คนถูกส่งดำเนินคดีและผลักดันออกนอกประเทศในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะสำหรับการกวาดล้างจับกุมในครั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายการกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ทุกรูปแบบนะคะเพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุอาชญากรรมในพื้นที่ได้อีกทั้งใกล้จะถึงช่วงเทศกาลพลุนานาชาติของเมืองพัทยาแล้วด้วยนะคะก็หวั่นว่าจะมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นแล้วค่ะจึงจำเป็นต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะคะไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไปก่อเหตุกับนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนได้นั่นเองนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน